ของจันเนี่ยของจันเพิ่งจะสารชั้นต้นนะคะใช่ค่ะอันนั้นคดีรันนั้นของของเคกับกับอดีตผู้จัดการค่ะส่วนคดีของจันเนี่ยหลังสุดเพิ่งจะเป็นเป็นคดีที่จัดการหลังสุดรอให้คดีของสารมิเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นของจันของจันเนี่ยก็คือศาลชั้นต้นเพิ่งจะตัดสินตามที่พี่นีดาได้บอกไปนะคะก็มีทั้งหมดสาเขาเรียกสามกรรมอ่าแต่ว่าจำจำโทษเขาเรียกว่าอะไรรับสารภาพก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งก็ ามกมกรรมละสามเดือนก็รวมเป็นเก้าเดือนไม่รอลงอาญาไม่รอลงอาญาค่ะแต่ว่าเห็นทางคี่อ๋อเคก็ไปไปที่ศาลด้วยกันค่ะใช่อ๋อแต่ว่าอดีตผู้การก็รู้ที่รู้มาก็คือก็ประกันตัวไปเพราะเห็นว่าเขาก็คือสู้ดีกาอีกอีกศาลหนึ่งใช่ไหมคะใช่ค่ะของในคดีของเคค่ะก็ผ่านชั้นต้นกับอุทธรมาแล้วอุทธรก็ยืนยันตามศาลชั้นต้นแต่ว่า พี่ยาบอกว่าเขาก็จะสู้ดีกาตอ่อของจันนี่เขาก็น่าจะสู้ต่อมั้งคะยังไงบ้างที่แบบเขาก็ยังขอสู้นะเขาแบบเขาก็สู้ถึงสุดเหมือนกันนะตอนนี้อส่วนตัวจันไม่ไม่ขอแสดงความเห็นเรื่องนนี้ว่าจันก็ขอแสดงความเห็นแค่ว่าจันก็รู้สึกดีใจที่ศาลท่านตัดส,สินออกมาให้ความเป็นธรรมกับจันะจันก็รู้สึกว่าออโอเคแล้วขอบคุณมากๆค่ะเพราะเราก็เหตุการณ์มันผ่านมาเนิ่นนานมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริง แล้วมันมาเกิดขึ้นกับเราเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเราพร้อมสารท่าพิพากษามาอย่างนี้จันก็รู้สึกว่าในส่วนตัวของจันก็แฮปปี้แล้วค่ะว่ารู้สึกเรางไปในใช่ค่ะของจันจันโอเคกับคำพิพากษาค่ะก็จันก็อยากให้คนผิดก็ก็ต้องรับในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะจันเคยบอกตั้งต้นแล้วเคยเตือนไปแล้วว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าไม่ใช่ก็ควรจะหยุดแต่ว่าเหตุการณ์ก็ยังยืดเยื้อบานปลายแล้วจันต้องมาเจอกับสิ่งที่อยู่ๆเหมือนคนมาว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะเป็นโลกใบที่สองที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเราก็ทํางานของเราตามปกปติอ่ะแล้วเราไปไหนก็แบบคนมาซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้วจันต้องมาตอบคําถามในเรื่องที่จันไม่ได้ทําไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโอเคแฟนเราก็ไม่ใช่คนในวงการเนาะเป็นคนที่แบบโลโปรไฟล์แต่อยู่ต้องมาแบบ ออกสื่อมาเป็นเรื่องราวของเขาเรื่องในอดีตต้องมาเป็นที่พูดถึงทั้งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ที่เป็นเรื่องจริงไม่มีนะคะอีกอย่านหรือจันก้องจิตใจจันยังไม่พร้อมที่จะคุยจันเหมือนแบบอยากไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยอีกต่อไปแล้วค่ะถ้าเอกสารดีกาถ้าเระสานดีกายืนยันตามข้อตามนี้ค่ะเก้าเดือนเราก็โอเคไม่ตามนี้เลยเราพูดถุกทั้งสั้งั้งนะพูดแต่เนาะถ้าดีกาแล้วอ่ะก็ ก็ก็โอเคค่ะใช่เขาก็คงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้เห็นบอกว่าจะมีการฟองแท่งด้วยใช่ไหมคะพี่นิดาบอกว่าจะฟองแท่งด้วยค่ะ่ก็คือรวมสิบล้านบาทใช่ไหมอันนี้ไม่ทราบเลยอันนี้ต้องถามพี่นิดาเพราะวาจันยังไม่ทันคุยเหมือนแบบว่าวันนั้นพอจบเรื่องจันก็คือเหมือนสบายใจแล้วอยากนอนหลับสบายก่อนก็เลยยังไม่ได้แบบเริ่มแชปเปอร์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้แปลว่าคือในข่าวหรือเปล่าทางด้านอาญาจันก็คือแฮปปี้แล้ว ถึงถึงเขาจะประกันตัวไปไม่ได้ติดคุกตามที่มันจะต้องเป็นอะไรก็ตามแต่จันถือว่าจันก็ได้รับความยุติธรรมประชาชนก็รู้แล้วเพราะว่าเขาไม่เคยออกมาพูดว่าเรื่องราวเกี่ยวกับจันเนี่ยที่ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะไม่เคยออกมาชี้แจงในเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พอสารตัดสินออกมาคนก็จะได้รู้สติว่าเออมันไม่ใช่ความจริงแล้วถ้าเกิดว่ามีการขอ่งตประกานออกสื่ออะไรอย่างนี้เราจะย้อนไปก่อนจะรอรีบิการฟ้องร้องก่อนปไมไม่ค่ะเพราะจัน จันเคยบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่จันก็จะดําเนินการถึงที่สุดแล้วก็ควรจะหยุดแต่มันก็ไม่มีการหยุดเกิดขึ้นค่ะจันได้บอกไปแล้วว่าเออมันเป็นช่วงเวลาสําคัญสําหรับชีวิตของผู้หญิงคนนึงเนาะสำหรับเราที่แบบเคยผิดหวังความรักมาก,ก่อนแล้วค่อนข้างคาดหวังซึ่งช่วงเวลาน,นั้นเรา,เรา,เราช่วงเวลานั้นเราเป็นผู้หญิงเราควรที่จะมีความสุขคืิมนะเตมในช่วงเวลานั้นแต่เรากลับต้องมาคอยตอบคาถาม,ถามต้องมาคอยระแวง จนถึงตอนนี้ก็คือแฮปปี้แล้วจันก็ย,ยืนยันว่าจะดําเนินการให้พินิดาจัดการจนถึงที่สุดไม่ว่าจะทางแพ่งแล้วก็อาญาเรียกว่ามันเป็นแผลในใจเราเลยใช่ไหมจันเราพูดเราพูดถึงอีไรมันก็รู 7, 7, 3, ้สึกถึงความเจ็บข้มงในใช่ไหมคะก็จันต้องหาจิตแพทย์เลยอะอทุกวันนี้จันยังต้องหาจิตแพทย์อยู่เลยค่ะจันรู้สึกว่าคนผิดก็ต้องต้องได้รับมันไม่ใช่แบบเด็กนักเรียนทะเลาะกันแล้วมาเข้าห้องปกครองเคลียร์กันแล้วจบไงใช่ไหมคะ เราก็ยังก็ถ้าใครเซิร์ชข่าวจันน่ะก็ยังมีอยู่เรื่องโลกสองใบซึ่งมันใช่เหรอจันทำอะไรผิดเหรอถูกป่ะคะสภาพจิดใจตอนนี้ยังต้องพบกิบแพทย์อยู่ตอนนี้ลดยามานานแล้วค่ะพอพี่ภาคสานี่ก็คือดีขึ้นอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าถึงจะหาคุณหมอก็น่าจะหยุดยาแล้วค่ะกลายเป็นแผลในใจแผลในชีวิตเราไปเลยก็คือจันมีช่วงหนึ่งจะรู้สึกว่าแสงก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันมีข่าวเนาะซึ่ง มันก็มีช่วงหนึ่งที่เราแบบพี่สื่อเขาไม่ตรวจสอบใี่ดีก่อนก่อนที่จะออกข่าววะทำไมทำร้ายเราแบบนี้ไม่ถามใี่ดีก่อนเขาควรจะมีวิจารณญาณในการแบบก่อนที่จะรายงานข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วจันทําผิดอะไรอะที่ผ่านมาก็คือจันร์ก็ทําตามหน้าที่ของตัวเองมาตลอดใช่ไหมคะ mm hmm. ก็มีช่วงหนึ่งทาให้จันรู้สึกแบบไม่อยากทําอาชีพนีแล้วเลยอะแบบอยากถอยออกไปเพราะว่าทำไมจันต้องไปออรกรายการห่วกระแสด้วยจันทร์ทอะไรผิดเนาะจันเป็นนักแสดงทาอาชีพที่แบบ ผลิตใช่ไหมก็คือมันเป็นเรื่องใหญ่สาหรับชีวิตจันนะคะจันก็รู้สึกว่าถ้าจะถามว่าไก่เกียยอมพามัยจันแบบเคยเตือนไปแล้วว่าจันจะดําเนินการถึงที่สุดถ้าถ้าไม่หยุดเลยนะคะจันก็ขอใช้สิทธินี้ของจันคนก้าตดสื่อสารคนทำให้หลายคนที่เข้าเข้าใจเราผิดไปเข้าใจเราใหม่แล้วแหละอยากจะพูดอะไรกับคนเหล่านั้นไหมคะจันก็ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วค่ะเพราะว่าจังก็พยายามตามแบบทำแบบที่คุณหมอบอกก็คือไม่มีใครรู้ดีเท่าเท่าตัวเราทุกวันนี้จันมีความสุขมีความสุขกับเคคนรอบข้างจะรู้ว่าจันเป็นยังไงก็เดินหน้าต่ออาชีพการแสดงแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราไม่สามารถแบบไปแถลงหรือไปพูดได้ทุกคนเข้าใจได้ก็คือปล่อยวางอะไรงนะี้ยค่ะอย่างความสุขที่ไม่อยากอยู่การน,นี้แล้วเรื่องเหตุการณ์เนี้ยตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคือตอนนั้นสาหรับจันมันรุนแรงมากนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็เวลามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วมันก็คำที่เขาบอกว่าเวลาจะช่วยแบบเดียวยามันก็คือดีขึ้นจริงๆตอนนี้ก็คือโอเคแล้วค่ะปกติแล้วปกติแล้วเนาะยังไม่เอาการเนาะไม่ลาไม่ลาค่ะ,ะ,คะจ้างได้มาเลยค่ะอตอนนี้พร้อมแล้วแต่พอเหมือนแบบพอพี่พี่พูดถึงฮนะจันคือจริงๆจันไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแต่ว่าจันเข้าใจว่าเราอยู่ตรงนี้มันเลี่ยงไม่ได้และอย่างหนึ่งศาลท่านทุนตัดสินมาทุกคนก็น่าจะจะอยากรู้กับจันทร์จันเลี่ยงไม่ได้ที่ ที่จะไม่พูดถึงไม่พูดวันนี้วันหน้าก็ต้องพูดจันอยากให้รู้จักปัดจันมากกว่า<ม>ก็เลยตัดสินใจว่าเออโอเคสำคัญถ้าถามในส่วนตัวจันใช่ไหมคะจันยังไม่เห็นนะคะใช่ะคะ่ะถ้าคนเรารู้สึกผิดเราต้องไม่โทษคนอื่นหรือเปล่าคะถ้าสมมติจันทําผิดจันก็เออเราผิดเองเอ,อ๋อเราหูเบาเราไม่ไต่ตองให้ดีพอเราไม่คิดให้คนให้ดีพอจันจะไม่โทษคนอื่นนะคะถ,ถ้าเต็นตัวจันนะคะเขายังปฏิเสธอยู่ว่าเขาไม่ ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวความรู้สึกไหมคะจนถึงนาทีสุดท้ายตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไู่ถึกต้องนะมันเกินเสียความรู้สึกมันเสียมันเสียใจมากกว่าเสียใจมากกว่าแต่คือจันก็จะจบแล้วก็จันก็จะใช้ชีวิตของจันเพราะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวจันเองครอบครัวจัน